Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดนะครับรายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าทุกกำลังใจสามารถสร้างพลังแล้วก็บันดาลสิ่งดีๆให้เกิดกับสังคมตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นอะไรก็ตามครับเราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อเพิ่มพลังใจให้กับทุกคนร่วมกันนะครับเรามาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางช่อง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่า ที เอ็น สอง นั่นเองครับ เราจะมาติดตามจากน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชพร้อมกันเลยครับ
วันนี้ไอซ์จะพาพี่ออฟและคุณผู้ชมนะครับไปพบกับน้องคนเก่งอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของทางสมาคมเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเธอได้รับรางวัลคนพิการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาแล้วนะครับเธอจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลยครับ น้องส้มครับช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์สุจริตวัฒนศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สามสิบสี่ปีค่ะ
ตอนก่อนที่จะมาทำที่นี่กลัวไหมครับเคย
ไม่กลัวค่ะ
ทำไมถึงไม่กลัวเลย
หนูอยากสัมผัสกับงานอื่นๆค่ะ
พอได้มาทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะ
เรามีเพื่อนร่วมงาน
มีค่ะ
มีเพื่อนสนิทในที่ทำงานไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหม อ่าแล้วเวลาทำงานนี้เราทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
มีเดินเอกสาร ไปธนาคาร
อืมใครเป็นคนสอนเราทำในในแต่ละอย่างเนี่ย
พี่เขาบอกว่าให้ไป ธนาคารก็ไปธนาคาร อย่างพาต่างด้าวไปก็จะพาต่างด้าวไป
อืม
พาต่างด้าวนั่งรถเมล์
อืม อ๋อแล้วนั่งรถเมล์ได้ด้วยใครเป็นคนสอนเราครับตอนแรก
ค่ะ
ขึ้นรถเมล์ยังไง
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ใช่ไหมครับ อ่าแล้วเวลา มาทำงานนี่เรานั่งรถอะไรมาเอ่ย
รถเมล์ค่ะ
มาเองไหมครับ
มาเองค่ะ
กลับก็
กลับเองค่ะ
เราเรารู้จักสายรถเมล์ได้ยังไง
รู้จักเองค่ะ
รู้จักเองเคยหลงไหมครับ
เคยค่ะ
หลงไปไหนเอ่ย
พระรามสองค่ะ
กลัวไหมครับตอนนั้น
ไม่กลัวค่ะ
แล้วเราทำยังไงแก้ไขยังไงตอนนั้นแก้ไขปัญหา
นึกถึงวิธีว่ารถเมล์จอดอยู่ตรงไหนก็ถามเขาไปเรื่อยๆค่ะ
อื ม แล้วก็อ่ะกลับมาสู่ในก่อนตอนทำงานที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ทำงานที่นี่ทำด้านไหนชอบอะไรมากที่สุด
หนูชอบทุกด้านนะคะ
คืออยากฝึกไปทุกๆด้านเลยตอนนี้ยังอยากฝึกด้านไหนอีกไหมครับที่เราไม่เคยทำเลย
ค่ะ ไม่อยาก
หรือทำทุกอย่างมาแล้ว
ทำทุกอย่าง
อืมความฝันในอนาคตของเรานี่คือ
หนูอยากเปิดร้านกาแฟของคนพิการทางสติปัญญาในประเทศไทย
อืมนี่คือความฝันของเราเลย
ค่ะ
อ่าแล้วตอนทำงานเนี่ยครับเคยท้อไหมครับ
ไม่มีนะคะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
สู้สู้ใช่ไหมครับ
สู้ค่ะ สู้กับงาน
งั้นอยากจะให้น้องส้มช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะได้ค่ะ
เกี่ยวกับการทำงานกัน
มีคติของพระอาจารย์ของสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสามคือสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาหมาไม่กัด สติถูกฟัดจะกัดกับหมาค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องส้มมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยเดินเข้ามาออฟฟิศปุ๊บเนี่ยหน้าตาน้องเนี่ยจะเป็นคนเหมือนปกตินะคะ แล้วก็เราจะเรียนรู้เขาจากการที่เขาทำงานให้เรา ว่าเขาเนี่ยจะมีความพิเศษบางอย่างที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ อย่างเช่นการทำงานบางอย่างเนี่ยน้องอาจจะไม่ถนัดเขาก็จะไม่ชอบ แต่ว่าเราพยายามดึงสิ่งที่เขาชอบออกมา เช่น ในเรื่องของการติดต่อประสานงาน การเดินเอกสารอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะชอบประมาณนี้เราก็ต้องหยิบจับงานที่เขาชอบเขาจะได้ทำได้ดี เช่นแล้วถ้าสมมุติว่าเรานัดเขาไปที่ที่ใดที่หนึ่งรัชดาประตูน้ำอย่างเงี้ยเขาก็จะไปโคกับแรงงานว่า นัดกันตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะพาทั้งสองพาไปโรงพยาบาลด้วยกันได้ หน้าที่หลักของน้องส้มเนี่ยก็คือเช้ามาเนี่ยก็ต้องช่วยงานออฟฟิศก่อนนะคะ เช่นปัดกวาดเช็ดถูประมาณนี้ ตัวต่อมาก็คือในเรื่องของการทำเอกสาร เดินเอกสารบ้าง เขียนเอกสารบ้าง แล้วแต่ว่างานในแต่ละวันนะคะ ทุกแผนกจะใช้เขาได้หมดเลย แล้วเขาจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงอนนะคะ คือยินดีจะช่วยกับทุกๆฝ่ายเลย ขอให้เขาได้ช่วยเขาได้มีส่วนร่วมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบเอ่อน้องส้มทำงานใช้ได้ค่ะ ดีดีค่ะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย คืออย่างสมมุติว่า เราไม่มีงานให้เขาทำอย่างเงี้ยเขาอยู่เฉยๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาหาแล้วบอกให้หนูช่วยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือขอให้มีงานให้เขาเดินแบงก์ก็ได้ แล้วแต่ต้องการ ช่วงไหนถ้าเราพีคๆเงี้ยเดินแบงก์เขาก็เดินให้นู่นนี่นั่นไกลแค่ไหนเขาก็ไม่หวั่นนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงินเดือนเขาก็เคยไปถึงบางปะกงก็เคย โดยนั่งรถประจำทางเนี่ยค่ะ ขอให้บอกว่าเป็นรถประจำทางตรงไหนเขาจะนึกออกของเขาเอง อยากจะให้ผู้ประกอบการทุกๆสถานประกอบการเนี่ยนะคะ คือ ต้องให้โอกาสน้องๆพิเศษเหล่านี้เนี่ยให้มาอยู่ ร่วมกันในสังคมในองค์กรให้ได้นะคะสำคัญก็คือต้องเปิดใจ แล้วก็ให้โอกาส แล้วก็ทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือสร้างเขาให้เป็นคนที่อยู่ในสังคมด้วยตัวเองให้ได้
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องส้มด้วยนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับผมและก็คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ขอบคุณน้องไอซ์มากๆนะครับที่วันนี้พาผมแล้วก็คุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคนเก่งของเรานะครับเชื่อได้ว่าน้องส้มคนเป็นแรงบันดาลใจใครต่อหลายคนได้ทราบถึงจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้ต่อสู้กับทุกอุปสรรคจนมีวันนี้ได้นะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเรากันได้นะครับแล้วก็ติชมรายการของเรากันได้ทาง Facebook ของเรานะครับที่ Spirit of My ที วี แล้วก็ YouTube นะครับชมย้อนหลังกันได้ที่ Thai Def ที วี กันได้นะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ